ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เมื่อวานก็ได้ปลามาเบลก็นั่งครัวปลาแบบ เออทำความสะอาดดึงเงือกดึงไส้มันออกนะทุกคนก็ได้มาตั้งห้าแล้วเนาะก็ยืนทำจนขาแข็งเลย ยืนทำตอนที่ว่าเด็กๆหลับหมดแล้วนะ เด็กๆเขาก็หลับหมดแล้วเบลก็เลยยืนทำปลาทำอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วค่อยไปอาบนงอาบน้ำนอนเนาะก็กะว่าทำความสะอาดอะไรไว้ก่อนเนาะทุกคนค่อยจะมานึ่งเอาเวลาที่เราจะกินหรอกเดี๋ยวเพราะว่าเรานึ่งแล้วเราก็ไปใส่ตู้แช่แข็งเหมือนเดิมไปว่านึ่งแบบนึ่งร้อนๆแล้วค่อยเอามาแบบทำกินดีกว่ามันน่าจะอร่อยกว่านะเพราะว่ามันก็เป็นปลาแช่แข็งอะทุกคนมันไม่ใช่ปลาทูสดอะพอดึงออกมาเนี่ยดึงแรงๆในท้องมันก็แตกนะแล้วการนึ่งปลาทูเบลเองก็ไม่เคยทำสักทีเนาะเคยทำอยู่แต่ว่าทำแล้วมันมันไม่มันไม่ได้อย่างดั่งใจมันไม่เหมือนที่เขาขายกันตามตลาดอะทุกคนเราไม่ฝีมือเราก็เลยจะล้างดึงไส้ดึงอะไรไว้เรียบร้อยก่อนล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำมาทำปลาทูหอมนะทุกคนเบลเบลเคยทำอยู่ปลาทูหอมเนี่ยเบลก็เอามาจากในเน็ตนี่แหละ แล้วก็เอาเกลือมารองด้านข้างใช่ไหมแล้วก็ก็เอาปลาทูน่ะมาเรียงให้มันแบบสวยงามแล้วก็เอาเกลือกบมันก็จะเป็นปลาทูหอมปลาทูเค็มเออถ้าเราอยากให้มันเค็มมากเราก็เอาไว้สักหลายๆวันถ้าเราอยากให้มันแบบเป็นปลาทูหอมแบบไม่เค็มเราก็เอาไว้สักคืนหนึ่งเนี่ยก็ได้กินเลยแต่ว่าเบลจะเอาไว้เป็นปลาทูเค็มสักวันสองวันให้มันเค็มๆแล้วก็เอาไปผัดใส่คะน้าปลาเค็มซดกับข้าวต้มกุ้ยน่าจะอร่อยดีนะทุกคนโอ้ยบอกแล้วน้ำลายไหลไปนะ <laughs> มันน่ามันน่าจะอร่อยดีนะทุกคนพูดมาอยู่นี่มีแต่อาหารการกินโอ้ยไม่ผอมหรอกค่ะเช้าวันต่อมานะทุกคนตอนเย็นเหมือนเดิมนะเวลาเดิมก็คือฝนตกอีกแล้วเมื่อวานก็ฝนตกไฟดับฝนแรงมากลมพัดแบบโอ้ยถ้าเป็นบ้านหลังหนึ่งหลังคาเพิ่งเลยจ้ะแต่ว่าบ้านเราก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ไงมันไม่เพิงง่ายๆแน่นอนเพราะว่ามันเป็นปูนหลายชั้นคือลมพัดแรงมากวันนี้ก็เช่นกันฝนตกแล้วก็ลมลมมันก็จะมาแบบนี้แหละลมมาก่อนแล้วก็ค่อยฝนมาแรงๆนี่ออกไปข้างนอกเลยไม่ได้เลยนะทุกคนฟ้าร้องบึมบัมบึมบัมเลย บรรยากาศแบบนี้บรรยากาศอึมครึมแบบนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็หาอะไรร้อนๆซดหน่อยนะทุกคนคือเบลก็จะทำราดหน้าอีกแล้ว <laughs> คือจะวนไปเมนูไหนไม่ได้เบลก็จะทำราดหน้านี่แหละเพราะว่าเบลชอบเบลชอบราดหน้ามากเลยนะตอนที่ว่าเบลไปโรงพยาบาลที่นากลางน่ะ เบลก็ให้ป้าน่ะไปซื้อมาให้มันก็จะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่โรงพยาบาลนากลางราดหน้าเขาอร่อยอร่อยทุกคนเมื่อก่อนน่ะคุณตาเบลก็ก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยป้าอย่างเงี้ยแกก็ไม่ค่อยสบายใช่ไหมแกก็ไปโรงพยาบาลเวลาไปอย่างเงี้ยเบลก็จะไปด้วยแล้วป้าก็จะแวะไปซื้อราดหน้าร้านประจำมากินทุกครั้งเลยเวลาไปก็จะได้กินราดหน้าไปรอบที่แล้วอ่ะก็ได้ไปกินราดหน้าป้าก็แวะไปซื้อมาให้ทุกคนข้าวผัดเอยแล้วก็ราดหน้าเอยเขาทำแบบอร่อยมากทุกคนราดหน้าทะเลนะแต่ว่าพออาหารมันอร่อยใช่ไหมป้าก็เลยพูดว่าเออถ้ามันอร่อยก็อย่ามาทำอย่ามากินอยู่นี่เลยเพราะว่ามาทีไรก็ลูกป่วยตลอดคือจะมากินแต่ราดหน้าบ่อยๆไม่ได้ป้าบอกว่าเออถ้าถ้าอยากกินราดหน้าเดี๋ยวจะทำให้กินว่าไม่ต้องอยากกินหรอกที่นี่มาทีไรก็ลูกก็ป่วยแล้วก็ไม่ได้หลับได้นอนสักทีเนาะทุกคนแต่มันอร่อยจริงร้านนั้นน่ะร้านที่โรงพยาบาลนากลางก็คืออร่อยมาก นี่ก็คือคะน้าที่พี่พี่เอให้มานะทุกคนเบลก็เอามาล้างทำความสะอาดใส่ช่องแช่เอ่อช่องช่องตู้เย็นไว้เออแล้วก็เอามาหั่นแบบนี้เราก็จะมาใส่ราดหน้าแบบจุกๆเราก็จะกินเส้นนิดหน่อยแต่ว่าเราก็จะกินผักเยอะนิดนึงนะทุกคนคือเอาแบบเออให้มันแบบไม่ถึงกับว่าแบบคลีนขนาดนั้นเราก็ไม่ได้สายคลีนขนาดนั้นเราก็ธรรมดาก็กินบ้างไม่กินบ้างวันไหนที่แบบเออนึกอยากกินเราก็กินไงไม่รู้ทำไมนะเวลาที่เราอยู่ต่างประเทศหรือว่าเราไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอะทุกคนอาหารไทยมันอู้รู้สึกว่าอร่อยมากๆยิ่งเป็นคะน้าหรือว่าผักไทยอย่างเงี้ยอันไหนที่มันหายากๆอย่างเงี้ยอู้มันมันอร่อยมากจริงๆนะทุกคนคะน้านี่เบลแทบแบบไม่ตัดก้านไม่ตัดอะไรแข็งๆก็กินมันทั้งแข็งๆนั่นเลยค่ะตอนเย็นวันนี้ก็จะทำมันฝรั่งทอดให้เด็กๆกินด้วยนะทุกคนมันฝรั่งทอดของอิหร่านเขาก็จะเอาไปขูดแบบนี้ก่อนแล้วก็เอาไปผสมกับเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อบดนะถ้าเป็นเนื้อบดใช่ไหมแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่บดด้วยวันนี้เบลไม่มีเบลก็เลยไม่ได้ใส่เราก็ขูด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 ให้มันแบบเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมเอาตามที่เราพอใจจะเอากี่มันฝรั่งกี่หัวก็ตามใจเราเลยเอาขูดหอมหัวใหญ่ใส่ด้วยแล้วก็ใส่เนื้อบดเข้าไปปรุงรสเกลืออ่าแล้วก็ผงขมิ้นใส่ไข่เข้าไปด้วยนะทุกคนเออแค่นี้เลยไม่ได้ปรุงอะไรมากมายแล้วก็ก็เอาปั้นๆแล้วก็ไปทอดนะแค่นี้ก็จะได้แซนด์วิชหรือว่าอ่ามันฝรั่งทอดที่จะเอาไปห่อกับขนมปังกินกับข้าวก็ได้นะทุกคนใส่ซอสมะเขือเทศแต่คนอิหร่านเขาเขาจะเอามะเขือเทศนะไปทอดเอามะเขือเทศไปทอดใช่ไหมแล้วก็เอามากินกับข้าวแต่ส่วนมากๆเลยเขาก็จะกินใส่ขนมปังเป็นแซนด์วิชซะมากกว่าเนาะมันก็ทำง่ายนะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีแต่ส่วนมากก็เด็กๆเขาก็จะชอบกันที่ภาษาอิหร่านนะเขาเรียกว่าชอมีนะทุกคนแต่ว่าเบลอะเบลจะบีบน้ำมันออกก่อนเพราะว่าถ้าเราใส่ไข่เข้าไปแล้วมีน้ำเยอะๆแบบนี้มันเวลาจะเอาไปทอดมันจะปั้นยาก ถ้าเราบีบน้ำออกเราก็จะได้แบบนี้ได้แบบแห้งๆใช่ไหมล่ะเราก็ใส่ผงขมิ้นเข้าไปไม่อยากใส่เยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคนแต่ว่าเบลชอบกลิ่นมันมันแก้ท้องงท้องอืดอะไรด้วยเนาะแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปใส่ไข่เบลใส่ไข่ไปสองฟองนะทุกคนใส่ไข่ไปสองฟองเพราะว่ารู้สึกว่ามันฝรั่งมันจะอยากให้มันแบบเหนียวเหนียวถ้าใส่มากเกินไปมันจะมีแต่ไข่นะเบลใส่เนื้อเนื้อวัวบดนะวันนี้เนื้อไก่ก็ได้เนื้อวัวบดก็ได้เนื้อหมูบดก็ได้แล้วแต่ใครชอบเลยเบลใส่ไข่ไปสองฟองรู้สึกว่ามันแห้งๆเนาะอยากให้มันรสรสสัมผัสเหมือนแบบว่าหนึบๆหน่อยอะเวลาที่เราไปปั้นมันจะโอเคมากแล้วก็ขยำขยำเลยนะทุกคนคิดว่าอันนี้เป็นหน้าผัวแล้วก็ขยำขยำมันแรงๆเลยค่ะนี่แหละแล้วก็ขยำขยำขยำเข้าไปให้มันแบบเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะเนื้อเบลค่อนข้างจะมันอยู่ในน้ำแข็งมันยังไม่ละลายทีนั่นแล้วก็ขยำให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็ไปตั้งน้ำมันตั้งน้ำมันใส่ กระทะอันเนี้ยใส่กระทะที่จะเอาไปทอดนะทุกคนเนี่ยใส่น้ำมันเข้าไปเยอะๆเลยเหมือนเราทอดมันฝรั่งเหมือนเราทอดอะไรนี่แหละ ตั้งให้มันร้อนๆใช่ไหมแล้วเราก็ปั้นปั้นมันฝรั่งที่เราผสมไว้เมื่อกี้ให้มันเป็นแผ่นกลมๆแผ่นสี่เหลี่ยมรูปดาวแล้วแต่ทุกคนทำได้แบบไหนก็ทำเลยแต่ว่าความสามารถของเบลก็คือทำได้แค่นี้ค่ะทำได้แค่ปั้นกลมๆแค่นี้แล้วก็ไปทอดเราอย่าเพิ่งไปพลิกไปอะไรมันนะทุกคนให้ด้านล่างมันแบบแห้งอ่าเป็นเกรียมๆก่อนมันจะได้อยู่ทรงไงเพราะเราไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่อะไรเลยบางคนเขาก็ใส่แป้งแต่ว่าเบลไม่ชอบเบลว่าใส่แบบนี้มันดีกว่าแล้วก็ให้มันเกรียมๆของเราเราค่อยพลิกมันถ้าเราไปพลิกมันเลยมันจะแตกตัวออกจากกันเนาะน้ำซุปราดหน้าของเรานะทุกคนเบลก็จะไม่ทำหม้อใหญ่แล้วเบลก็จะทำหม้อแค่นี้เนาะถ้าทำเยอะกว่านี้ก็คือโอ้มันต้องกินหลายวันน่ะทำแค่นี้ก็คือโอเคอยู่หม้อเล็กๆก็ใส่น้ำซุปตามปกติเลยเบลคิดว่าทุกคนก็น่าจะทำได้เนาะราดหน้าเต้าเจี้ยวคือ signature หลักนะเบลเบลไม่เคยทำกับข้าวแบบไม่เคยรู้ว่าเต้าเจี้ยวแต่ว่าพอไปดูในสูตรในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าใส่ข้าวเต้าเจี้ยวเข้าไปแล้วมันอร่อยอะเออมันดีใส่เข้าไปแล้วมันแบบนัวนัวเต้าเจี้ยวอะมันอร่อยดีเนาะขออภัยในความหน้าสดนะคะวันนี้เพราะว่าทำงานบ้านแบบหัวหมุนมากก็คือรอบที่แล้วทำงานบ้านไปสักพักโอ้ยฝุ่นเกาะอีกแล้วจ้าเราก็ต้องไปเช็ดทำความสะอาดถูบงถูบ้านวันนี้ก็เลยไม่ได้แต่งหน้าทุกคนก็เลยมาในสภาพนี้เลยก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแต่งหน้าสวยๆให้ทุกคนดูให้ทุกคนหลงผัวรักผัวหลงไปเลยจ้าแล้ววันนี้เราก็จะได้น้ำซุปแบบนี้ไปใส่แครอทใส่เห็ดพันปีแชมปิญองพันปีของเราคงก็จะสีดำๆหน่อยนะทุกคน <laughs> ดำเหมือนผัวเลยค่ะเห็ดแชมปิญองเนี่ยก็คือดำมากแต่ว่ามันก็อร่อยแหละทุกคน ทำกับข้าวอยู่ก็มีเด็กอยากจะใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยนะ ตอนที่เบลท้องน้องอนานะทุกคนเบลชอบชอบเบลชอบการเย็บเสื้อผ้ามาก เบลตัดเสื้อผ้าให้น้องอนาเบลไม่รู้ว่าลูกจะตัวเล็กตัวใหญ่แต่ว่าก็ตัดไว้ก่อน เอาเสื้อน้องอดินมาเป็นแบบบ้าง ตัดแบบนงแบบนี้ แล้วก็ดูในอินเทอร์เน็ตบ้าง เขาตัดแบบนี้ วันหนึ่งเบลก็รู้สึกว่าเบลอยากทำผ้ากันเปื้อนจังเลย เพราะว่าบ้านเบลไม่มีผ้ากันเปื้อน เบลก็ไปเอาผ้าที่เบลซื้อมาใช่ไหมเป็นลาย ลายเอ่อกระต่ายนี่แหละเบลซื้อมาตัดปลอกหมอนหรือว่าที่นอนให้น้องอนาไงเบลก็เลยมันยังเหลืออยู่เบลก็เลยนี่แหละเอามาตัดเป็นผ้ากันเปื้อนด้วย แล้วตอนที่เบลท้องอยู่อนายังไม่คลอดนะเบลก็เลยตัดให้น้องอดินให้น้องอดินใส่ด้วย แล้วมันก็เลยยังเหลืออยู่พอมาทำกับข้าววันนี้ก็เลยใส่ให้น้องอนาด้วยนะทุกคนน่ารักคู่แม่ลูกมีผ้ากันเปื้อน นี่แหละมันฝรั่งที่เราทอดออกมาก็จะได้แบบนี้ทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยกรอบนอกนุ่มในเออมันก็จะเป็นอย่างข้างในเราก็ทอดไฟกลางๆค่ะประมาณนี้ให้มันแบบข้างในมันสุกด้วยเพราะว่ามันมีเนื้อมีไข่ด้วยไงทุกคน ให้มันสุกข้างนอกทั้งข้างนอกข้างในมันก็จะกรอบๆแบบนี้ ก็จิ้มกับซอสมะเขือเทศเด็กๆก็ไม่ชอบกินกับข้าวนะทุกคนเขาชอบกินกับซอสมะเขือเทศมากกว่า
넌
โอเคเป่าอยู่นี่
슈퍼 마리오. 마리오나.
วันนี้ตอนบ่ายก็ว่าจะพาเด็กๆนอนกลางวันเรียบร้อยก็พอตื่นขึ้นมาสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นจะพาไปช้อปปิ้งเนาะจะพาไปซื้อของจะพาไปซื้อแพมเพิร์สอะไรหมดอันนี้นู่นนี่นั่นหมดหลายอย่างด้วย ก็ว่าจะพาไปแต่ว่าพอลูกตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละฝนตกฟ้าครึ้มแบบลมแรงมากก็กลัวฝนว่าจะตกเราเดินไปเนาะเราไม่ได้ขับรถไปก็เลยแบบโอ้ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวไปวันพรุ่งนี้แล้วแพมเพิร์สน้องอนาก็หมดทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปเนาะทุกคนอู้ทุกคนเห็นแบบนั่งอัดคลิปอยู่มองเห็นเมียน้อยผัว ทุกคนเห็นไหมอยู่ข้างทีวีน่ะเนี่ยเห็นยืนแอคท่าอวดหุ่นอ้อยผัวฉันอยู่หันละ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมนางนางหุ่นดีมากเนาะแบบสวดทรงองค์เอวนมไปเฮ็ดหมอได้มากพุ่นนะอืมนมตั้งมาก ยืนอวดหุ่นโชว์ผัวเบลอยู่นั่นแหละโอ้อ่อยผัวเบลมาก ขอนทุบหนาจากบาทด้วยเนาะ <laughs> วันนี้เบลก็จะใช้เส้นของอิหร่านนะทุกคนมันคล้ายๆแบบเป็นเส้นอูด้งเนี่ยแหละ มันคล้ายๆกันนะเบลว่า แต่มันก็เส้นเล็กกว่าเส้นอูด้งไง แต่คนอิหร่านอ่ะเขาเอาไปทำอ่าใส่ซุป มันก็จะเป็นซุปถั่วซุปอะไรเขานั่นแหละเขาก็จะเอาไปกินกับซุปถั่ว เบลว่าความรู้สึกหนึ่งบางทีที่เราต้มไปมันคล้ายๆกับเส้นขนมจีน บางทีก็เหมือนกับเส้นอูด้งบวกกันนะ เออ นี่แหละ มันก็คล้ายๆกัน เบลก็เลยจะลองเอามากินกับราดหน้าดูว่ามันจะอร่อยไหม ราดหน้าของเราน้ำซุปก็ได้เรียบร้อย เบลก็เลยเอาผักคะน้าใส่เข้าไปแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็เอาแป้งมันนะสาดเข้าไปเยอะๆ มันจะได้แบบข้นๆเหนียวๆ โอ้ยเหนียวหนึบมากว่ามันขี้มูกเกิด เหนียวเหนียวแบบนี้แหละทุกคนมันอร่อยดีนะ แบบอืมเราก็แบบ คนๆให้มันเหนียวเหนียวแบบนี้เลย นี่แหละที่เบลซื้ออยู่ที่โรงพยาบาลนากากมันก็จะเป็นข้นๆเหนียวเหนียวแบบนี้แหละทุกคน คือเราก็ปิดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงรสไม่มาก ทุกคนมันก็จะแบบรสชาติแบบกลมกล่อมนัวๆนิดๆเราก็เอาเส้นอูด้งของเรามาเลยค่ะ แล้วเราก็ราดลงไปเลยเนาะมันก็น่าจะอร่อยหอมอุ้ยแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็โรยพริกป่นด้วยนะโรยพริกป่นเข้าไปแบบไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเราก็ใส่แค่พริกป่นให้มันแบบมีความเผ็ดเผ็ดนิดๆเหมือนเราอะเราก็เผ็ดอยู่แล้ว <laughs> เราก็ใส่ให้มันเผ็ดเผ็ดนิดๆเออนั่นแหละมันก็จะอร่อยดี วันนี้น้องอนาก็กินราดหน้านะอนาเป็นคนชอบอะไรที่มันมีน้ำน้ำซุปๆแล้วก็ตักแบบซดอะไรเงี้ยชอบ แต่ว่าพี่อดินไม่ค่อยชอบ พี่อดินชอบอะไรที่มันเป็นแห้งๆแล้วก็กินแค่มันฝรั่งทอดกับข้าว จิ้มซอสมะเขือเทศกินแค่นั้น แต่ว่าถามว่ากินราดหน้าไหมอดินไม่กินทุกคน จะจะไม่ค่อยกินอะไรอาหารไทยก็จะกินค่อนข้างยาก แต่ว่าปลาทูที่เบลได้มาเนี่ยเบลยังไม่ทำให้แบบ ยังไม่ทำให้ลูกกินเลย วันนี้ก็คือ enjoy eating มาก ทุกคนราดหน้าก็คืออู้อร่อยเวอร์มากินข้าวกับเบลเด้อวันนี้กินข้าวแล้วก็จะพาลูกเล่นอาบน้ำนอนนะ กินแล้วก็ไปนอนจ้าไม่มีอะไรทำหรอกพรุ่งนี้เราค่อยไปช้อปปิ้งกันเนาะวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เบลด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ